กิ๋นกั๋นเต็มแล้วเช้า ยังอีเหี้ย ไปอยู่กรุงเทพฯ นะก็ เขาถ่ายกั๋นเนี่ยเนาะ ฮะ ฮะ
หมาน้อย
ไปตัวนักอะ เอ๊ะ เขาถามเปิดน้ำรอบมาหัวเขานักแหละ
คือแบบเขาเปิดกรรมการบ้านเขาให้เปิดจ่อมไง จ้างจ่อม
มันจะ GTA นะ
ลงมาพูดแบบ
จะซ้อนอยู่นะ จ้ะ คนลงคนได้วะเนี่ย ได้วะ คนนี่มันไม่ออกเลย ลอง ที่เก่าไง มาเนี่ย เออ พระพาเนี่ย เออ หาเวลาเนี่ยมีวสันต์หา แล้วก็น้องหา แล้วก็ไอ้แจ็คกี้ แล้วก็เปื้อนไอ้สายคน เออ เนี่ย ตี้พระพาเนี่ย ตื่นมาแล้ว สักกำเนี่ยก่ำลังเถิงก็ได้ขว้างเบ็ดเนี่ย เออ เนี่ย ลุงสอนรามนะ เจ้าของบ้านนะ มากั๋นสองคนนะ หุมหุมมาก่อนแหละ มากั๋นสองคนดู เอา เอา
ยังใสๆ นะ เอา
จ้างเบ็ดตรงนี้ปะ
แล้วเขาตีบ่ มีอ่ะ ได้อ่ะ เนี่ย จะสู้
เขามีกระเหยียบฟอร์มอ่ะ
พวกนี้มันลาดยางรอบอ่างห้วยลานนี่นะ
หลอกลวง
ถนนมันดีมันดีเหงาอ่ะ
ไปตำเครื่องในกวงอย่างนี้เนาะ
มันสูบใหม่ๆ อะกะลำอะม่วน
โอ้ย มากินออกมา
สูบไปสูบมา
ไปส่งปลานิล ผมนวลไปเอาอะ เขาไม่ให้มันมีเลยวางไว้เนาะ จอมแล้ว ตังเขาอันเดียว
มันได้ปุ๊บเนี่ย เขาเตียวเลย
เออ นี่เลยนะ เออ รู้ละ
เอาลูกของ
โอ้ ถ้ามันหนังเอียงแฟนกันเย็นเนาะ ถ้าหนังหรือกี้เนี่ย โอ้ บ่ไหว
ปกติห้าเยอะ ห้าเยอะเลย ได้เยอะแล้วฮะ เออ เนี่ย หมวกฮะ ใส่หมวกฮะ
ที่โคอ่ะ
ใส่หัว คือ
เขาเสียงดัง
นี่เขาจอมรอบแบบ รอบนอกกันเนี่ย
เขาสูบกันที่ไหน
ใช่ บ่าห้าบ่เกือจอมเบ๊ว่าสันจอมได้บ่าห้าจอมมา ไม่ได้บ่า
นี่ลงเฟซเนี่ย เนี่ย 6 โมงมาโทรหา
ไม่ใช่ ที่มันบ่หูตัวอี้นี่มันคัดได้ใจอยู่นี่ เพราะว่าเจอกันเยอะ เจอเยอะเนาะ
เดี๋ยวจะต้อง
ตอนนั้นเขาออกมาได้ 4 วันเนี่ยว่าสัน
โนแมดอะ
แซน แซน
ถ้าเกิดในเกมฮีโร่เป็นซ้ายนี่โนแมน โนแมน
ที่เขานั่งผา แต่เขานั่งผามันฮ้อนเนี่ย เพราะว่าเขานั่งนี่จับละ มันแบบต้นไม้ไง ต้นไม้มันเย็น
มันมีลมยังที่ร้านเนาะ
มันมีลม ถ้ามีลมนี่เย็นฮาว
บ้านเขาฮ้อนป่าได้ฮ้อนอยู่กลางเรือ เอาแหละ เต็มที่เถอะ ตีสปินเนาะ
เขาเอาแพอยู่ลงหน้าบ่